เฒ่า โอ้ย อันนี้อยากกินแท้วะ ข้อยสั่งปลากรอบสามรสเด้อ
อิหยังเกาะ เว้าให้ข้อยฟังใหม่ดู
สั่งปลากรอบสามรส
สั่งปลากรอบสามรส
อือ
ป๊าด
สั่ง แซ่บดีนี่ แซ่บ เบิ่งเขากิน เบิ่งเขากินมันน่ะ
แซ่บ เป็นตาแซ่บ ข้อยก็รู้อยู่ว่ามันแซ่บ
สั่นข้อยสั่ง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
สต็อป บ่ต้องเดี๋ยวดอกเฒ่า บ่ต้องเดี๋ยว
หยุด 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 หยุด
หยุดให้หยัง
หยุด หยุด ให้ข้อยถามเจ้าก่อน
เป็นหยัง เฮ้ย สั่งละ กดสั่ง
เดี๋ยว
หยัง
เว้าใหม่ให้ข้อยเข้าใจชัดๆ เคลียร์ๆ ดิ อิหยังเกาะ
ปลากรอบสามรส สั่งแล้ว จิ้มเลยนี่ จิ้มแล้ว ปลากรอบสามรส
จิ้มแล้วพร้อมอย่างดี
แม่น บ่ได้สดแล้ว
โอ้ย
หิวเนาะ อยากเนาะ บ่แพงเด้อล่ะเฒ่า ตาย รอ
มาเบิดคำสิเว้าแท้เนาะ
บ่เกิน 2 มื้อ
สั่งมาหาสิแตกวิมานติ สั่งสามรสอะ ฮะ เจ้าสิสั่งมา เจ้าสิเอามาไว้หม่องใด ถามเนี่ย เจ้าสิมาเฮ็ดโรงทานติเฒ่า
อีหยัง
เจ้าสิเอามาบริจาคติ เจ้าคือสั่งคักสั่งแน่แท้ แล้วสิเอาไปไว้หม่องจังใดล่ะบาดนี้เนี่ย
โอ้ย กินมื้อเดียวก็เบิดแล้ว
นี่ อย่ามาเว้าแม่ อย่ามาเว้าแม่ กิน มันบ่เบิดดอก ฮอดสามรสนั่น มันสิแตกแล้ว เดี๋ยวมันยัดผ้าคักๆ ว่าล่ะ คันสิมันเบิดสามรสภายในมื้อเดียวนี่ มึงจะมาเว้าเด้อ
โอ้ย เงืดไหลก็โลเดียวหนึ่งละ 100 กว่าบาท
โอ้ย เว้ากูงึดอีกแล้ว ให้ถามเนี่ย
แม่นหยัง
คันเจ้าเป็นขนส่งน่ะ โลเดียวเจ้าสิขนมาสามรสบ่ ฮะ
ข้อยบ่ได้ซื้อสามรสแบบนั้น
เธอพ่อจะมาเว้าอย่ามาเถียง อู้ย กูงึดหลายนี่
ข้อยซื้อสามรส
บ่ต้องอธิบายดอก เบิดปัญญาว่ะ คนอีหยังบ่คิดบ่อ่านบ่พิจารณาเบิ่งดีๆ เลย เธอมาหยังกระดอกกระเดียแท้ สามรสพะนะ โอ้
จะกินน้ำหนาคันสั่งมันเหรอ
โอ้ย ข้อยคือสิกินบ่ลงดอก มันหลายเกินเหตุ เฮ้ย
หลายขี้ไม้เนาะ
แจกพี่แจกน้องเจ้าตีซื้อมากระดอกกระเดียแท้
เฮ้ย บ่ฟังกูเลยตัวนี้แม่นเนาะ
ก็เจ้าเว้าเองว่าเจ้าสั่งมาสามรส ข้อยบ่ฟังข้อยสิได้ยิน
เออ ปลากรอบสามรส แต่ว่ากูสั่งมาโลเดียว โลเดียว
แน่ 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 ยังว่าบ่รู้เรื่องอีก โอ้ย เจ้าลองคิดเบิ่งดิ คันเจ้าเป็นขนส่งน่ะ โลเดียวน่ะ เจ้าสิเอามาฮอดสามรสพุ้นติ
เอา มันบ่อยากเอามาก็ต้องเอามา บ่ กูก็บ่กิน กูก็บ่กินแค่นั้นแหละ
แล้วเจ้าสิมาเว้าว่าเจ้าสั่งโลเดียวได้จังใด เจ้าสั่งมาสามรสก็สามรส ข้อยก็ว่าสิไปเต็มตู้
ปลากรอบสามรส ปลากรอบรสชาติมันน่ะมีสามรส มีเปรี้ยวหวานมันเค็ม ทุย หมาตัวนี้สิไปกินเบิดตั้งสามรสปานนั้น
อีหยัง
โอ้ สมองเนาะ กูบอกว่าฟังกูแน่ เวลากูเว้าหยังนั่นน่ะ บ่แม่นเอาแต่หูขี้เจ้าของ
โอ้ย ปลาที่มันมีสามรสชาติติเฒ่า
เออ
เฮ้ย โอ้ สั่งมาหลายปานใดก็เฒ่า
โลเดียว